อ่านับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยนะครับ แมนยูแมนยูอย่าช้านะตอนนี้ชอตโบลี่ครับพร้อมปาดหน้าแน่ๆคุยเอเย่นของเซสโก้นะครับโอ้โหมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับข่าวนี้ครับผมเอามาจากสปอร์ตคลับนะครับสื่อในยุโรปตะวันออกครับกระพือข่าวว่าตอนนี้ชอตโบลี่ครับเจ้าของทีมเชลซีเนี่ยเข้าพบปะกับเอเย่นของเบนจามินเซสโก้ครับกองหน้าวัยรุ่นของเรดบูลซันบวกนะครับ หัวหอกวัย สิบเก้า ปีครับกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากๆครับในเวลานี้หลังทำผลงานได้อย่างดีครับระหว่างลงสนามในลีกออสเตรียครับฤดูกาลที่ผ่านมา เซสโก้ครับหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียเนี่ยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้และตอนนี้เชลซีครับอาจเข้ามาแย่งชิงลายเซ็นด้วยนะครับรายงานครับยังบอกอีกนะว่าเอลวิส บาซาโนวิชครับเอเย่นของเซสโก้เนี่ยได้พบปะพูดคุยกับชอตโบลี่ในเรื่องการย้ายทีมครับซึ่งสิงห์ไฮโซเนี่ยกำลังมองหาดาวยิงรายใหม่มาเสริมทัพนะฮะ โทมัสทูเคิลเองครับเสียนักเตะอย่างโรเมลูลูกากูครับไปให้กับอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวและขณะเดียวกันครับทางติโมแวร์เนอร์เนี่ยก็กำลังจะย้ายกลับแอร์เบไลป์ซิกอยู่เช่นกันนะครับ คาดกันว่าซันบวกเนี่ยต้องการค่าตัวหัวหอกอนาคตไกลรายนี้ครับไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับโอ้โหจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของเบนจามินเซสโก้ครับตอนนี้น่าจะเนื้อหอมสุดๆแล้วนะครับมีข่าวทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีด้วยก็ต้องมาดูกันต่อว่าอนาคตของเด็กรายนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับมาตามอีกข่าวกันเลยนะฮะ มีข่าวครับออกมาช่วงบ่ายของวันนี้ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะปิดดีลของมาร์คคูคูเรย่าแล้วนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะฮะ เสียชอตโบลี่จัดให้ครับสิงห์บลูเชลซีตกลงจ่ายห้าสิบล้านปอนด์ครับปิดดีลคูคูเรย่านะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ผมเอามาจาก เก้าสิบ มิลครับเว็บไซต์ลูกหนังเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้ที่จะคว้าตัวมาร์คคูคูเรย่าจากไบรตันหลังตกลงที่จะจ่ายค่าตัวประมาณห้าสิบล้านปอนด์ตามที่นกนางนวลต้องการนะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นทีมเดียวที่มีข่าวกับแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้แต่พวกเขาเนี่ยพร้อมจ่ายเงินให้แค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ไม่เท่ากับความต้องการของไบรตันซึ่งปักป้ายราคาเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ล่าสุดครับแหล่งข่าวเนี่ยยืนยันกับทาง เก้าสิบ มิลนะว่าเชลซีเนี่ยได้เข้าร่วมวงความสนใจและยินดีที่จะจ่ายเงินตามที่ต้นสังกัดของนักเตะตั้งเอาไว้ก็คือ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้เหมือนว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังพูดคุยเรื่องรายละเอียดสุดท้ายทั้งทางเลือกในการชำระเงินและค่า add-on ต่างๆซึ่งใกล้จะเสร็จลุล่วงแล้วแต่ว่าสำหรับเรื่องสัญญาส่วนตัวนักเตะเนี่ยทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยเชลซีจะได้ตัวคาลิดูคูลิบาลีแต่โทมัสทูเคิลครับแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาเนี่ยอยากจะได้กองหลังเข้ามาเสริมอีกสักสามคนซึ่งที่ผ่านมาครับพลาดไปทั้งมัตชาเดลิกชูกุนเด้นะครับโอ้โห นอกจากที่ว่าเชลซีเนี่ยจะเอาคูคูเรย่าแล้วครับทางบอร์ดบริหารของเชลซีเองเนี่ยก็กำลังร่างข้อเสนอขอซื้อตัวเวสลีย์โฟฟาน่ามาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องมารอดูกันว่านะว่าเชลซีกับคูคูเรย่าเนี่ยจะปิดดีลอย่างสมบูรณ์แบบอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะก็ต้องมาตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะปิดดีลในเร็วๆนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดค่ำแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ